หน้าแห้งแต่งหน้าแล้วแป้งไม่ติดเลยนะครับทำอย่างไรนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ตอนที่ผมอยู่ที่แคนาดานะครับพาลูกมาซัมเมอร์เดือนหนึ่งนะครับ หลายๆ คนก็ถามผมว่าถ้าคนไข้มีปัญหาผิวแห้งนะครับ ผมก็เลยบอกว่าง่ายมากนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผิวหนังของเราเนี่ยกับแป้งเนี่ยมันไม่สามารถ ติดกันได้นะครับ มันต้องมีมอยเจอไรเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับ ดังนั้นผิวเราเนี่ยคนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยเวลาแต่งหน้าแล้วแป้งมันติดที่หน้ามันจะติดแป๊บเดียวครับ แล้วสักพักหนึ่งมันจะหลุดออกไปนะครับ วิธีการที่ผมทำนะครับก็คือผมจะให้แฟนผมเนี่ยหลังจากทากันแดดแล้วให้เขาทา makeup primer นะครับมีหลายเกรดมากๆเลย มีเกรดธรรมดานะครับพวกนี้ก็จะใช้พวกซิลิโคน พวกนี้มันก็จะช่วยเบลอรูขุมขน แล้วก็ทำให้หน้าดูเนียนขึ้นนะครับสำหรับคนที่แต่งหน้าบางๆ แต่สำหรับใครก็ตามเป็นคนผิวแห้ง ผมแนะนำว่าให้ใช้ Makeup Primer นะครับที่ ช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้บนผิวนะครับ อันนี้จะ work มากๆเลยสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากดูนะครับสามารถพิมพ์คำว่า primer ได้ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาตอบข้อความนะครับ ถ้าแอดมินไม่ตอบข้อความสามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้กลับมาต่อเรื่อง primer นะครับ ตัว primer วิธีใช้ก็คือหลังจากทากันแดดแล้วนะครับ ให้ทา primer ทั่วหน้าเลยนะครับ แล้วรอ 30 วินาทีเนี่ย primer จะแห้ง พอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเบลอรูขุมขนอันแรกนะครับ คุณสมบัติที่ 2 คือมันจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้บนหน้า ดังนั้น ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามที่อยากจะถ่ายรูปแบบหน้าใสแบบนี้ผมก็ทา makeup primer นะครับ มันจะทำให้รูขุมขนสังเกตเห็นไหมครับรูขุมขนมันจะดูเบลอๆแล้วก็ดูหน้าเนี่ยเป๊ะมากเลย คือปกติผมจะเป็นคนมัน T-zone แก้มแห้งนะครับ แต่พอทา makeup primer เนี่ยมันจะพอดีทั้งหน้าเลย ตรงที่มันก็จะปรับมาพอดี ตรงที่แห้งก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นขึ้นนะครับ ผมใส่คุณสมบัติอีกอันหนึ่งนะครับที่ Makeup Primer ระดับโลกจะมีนะครับ คือใส่คุณสมบัติในการทำความสะอาดผิวง่าย ปกติ Makeup Primer เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างผิวหนังเรากับ ตัวเครื่องสำอางนะครับ Makeup Primer รุ่นนี้เวลาเราล้างหน้ามันจะช่วยดึงให้เครื่องสำอางเนี่ยออกจากผิวได้ง่ายขึ้นทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในการ ทำความสะอาดเมคอัพเนี่ย น้อยลงนะครับ ดังนั้นใครก็ตามอยากดูส่วนประกอบนะครับ สามารถพิมพ์คำว่า primer แล้วสอบถามแอดมินได้นะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครผิวแห้งไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวนี้มี makeup primer ดีๆ เยอะมากหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ลองเลือกเมคอัพที่ออกแบบมาสำหรับช่วยทำให้แป้งติดหน้าง่ายๆ เหมือน makeup primer ที่ผมใช้ที่คลินิกนะครับ ทุกคนจะรู้เลยว่า ว้าว เดี๋ยวนี้นะครับ คนผิวแห้งแต่งหน้าแป้งติดเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วนะครับ รักทุกคนเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ